ลองนึกภาพว่าคุณผู้ฟังตื่นเช้ามา เปิดไฟในห้องแล้วกดสวิตช์ได้ทันที แต่มีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง ตื่นเช้ามาไม่กล้าเปิดปาก เพราะถ้าเปิดปาก งานอาจหาย รายได้อาจหาย หรือชีวิตอาจพังทั้งครอบครัว คำถามคือทำไมการทำงานซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดของมนุษย์ ถึงเคยเป็นเรื่องที่ต้องเสี่ยงขนาดนั้น และทำไมประวัติศาสตร์แรงงานไทยถึงเป็นเรื่องที่เหมือนคลื่น ขึ้นสูงได้ แต่ก็ถูกกดให้จมหายได้เสมอ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทู่ล้วนมีที่มา Podcast พื้นที่ของพวกเราที่อยากย้อนอดีต เพื่อกลับมาเข้าใจปัจจุบัน เพราะทุกเรื่องราวนั้นล้วนมีที่มา วันนี้ผมมดแดงขอขอบคุณสมาชิกช่องที่ช่วยสนับสนุน และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ และส่งต่อ Podcast นี้ให้คนที่คุณรักนะครับ เอาละ ถ้าจะเล่าประวัติศาสตร์แรงงานไทยให้เห็นภาพ เราต้องเริ่มจากความจริงข้อหนึ่งก่อน แรงงานไทยไม่ได้โตแบบเส้นตรงจากไม่มีสิทธิ์ไปสู่มีสิทธิ์แล้วจบ แต่มันโตแบบเกมที่ถูกรีเซ็ตซ้ำๆ พอเริ่มรวมตัวได้ การเมืองเปลี่ยน พอเริ่มต่อรองได้ กติกาเปลี่ยน พอเริ่มมีพลัง ความกลัวก็ถูกปล่อยออกมา ก่อนที่คำว่าลูกจ้างจะกลายเป็นคำธรรมดา ประเทศไทยเคยมีโครงสร้างแรงงานที่ต่างไปมาก ในโลกแบบเดิม แรงงานจำนวนมหาศาลไม่ได้ขายแรงให้ตลาด แต่เป็นแรงงานที่ผูกกับระบบหน้าที่ต่อรัฐและชนชั้น มีการเกณฑ์แรงงาน มีระบบไพร่ และในอีกด้านก็มีทาส พูดง่ายๆคือ แรงงานไม่ใช่สิ่งที่ต่อรองได้ แต่มันคือสิ่งที่ถูกสั่งได้ จุดเปลี่ยนใหญ่คือช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ต่อเนื่องถึงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ รัฐสมัยใหม่เริ่มก่อตัว เศรษฐกิจเงินตราเริ่มขยาย การค้ากับต่างประเทศโตขึ้น สังคมเริ่มขยับจากแรงงานบังคับ ไปสู่แรงงานรับจ้างทีละขั้น หนึ่งในหมุดสำคัญคือการยกเลิกทาสที่จบกระบวนการในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มันไม่ได้แปลว่าโลกของผู้ใช้แรงงานดีขึ้นทันที แต่มันทำให้แรงงานกลายเป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนได้มากขึ้น และเมื่อแรงงานแลกเปลี่ยนได้ คำถามใหม่ก็เกิด ค่าแรงต้องเท่าไหร่ เวลางานต้องเท่าไหร่ ความปลอดภัยในงานใครรับผิดชอบ และที่สำคัญที่สุดคือ คนทำงานรวมตัวได้ไหม พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง รัฐไทยเริ่มพยายามสร้างระบบที่เกี่ยวข้องกับแรงงานในเชิงราชการมากขึ้น มีการออกกฎหมายด้านการจัดหางาน และเริ่มมีบทบาทตรวจสภาพการทำงาน มันเหมือนรัฐเริ่มพูดกับสังคมว่า แรงงานไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของนายกับลูกจ้าง แต่เป็นเรื่องที่รัฐต้องเข้ามาจัดระเบียบด้วย แต่ตรงนี้แหละคือรากของความซับซ้อน เพราะเมื่อรัฐเข้ามาเป็นคนกำกับกติกา รัฐก็สามารถเปิดหรือปิดประตูการรวมตัวได้เหมือนกัน และนี่ทำให้ประวัติศาสตร์แรงงานไทยเดินไปกับจังหวะการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หมุดที่สะเทือนมากคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ไทยมีกฎหมายแรงงานฉบับสำคัญในยุคนั้น ที่ทำให้เรื่องคุ้มครองแรงงานและแรงงานสัมพันธ์เป็นระบบขึ้น ฟังดูเหมือนเป็นข่าวดีใช่ไหมครับ แต่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด รัฐประหารเกิดขึ้น ขบวนการแรงงานจำนวนมากถูกกด ถูกปราบ ถูกทำให้เงียบ เหมือนมีคนเดินมาดึงปลั๊กไฟที่กำลังจะทำให้เสียงของคนทำงานดังขึ้น และนี่ทำให้เราเห็นรูปแบบสำคัญของแรงงานไทยตั้งแต่ต้น สิทธิไม่ได้หายเพราะคนทำงานไม่พยายาม บางครั้งสิทธิหายเพราะสนามที่เขายืนอยู่ถูกยุบทั้งสนาม ถ้าคุณผู้ฟังเริ่มเห็นภาพแล้วว่าต้นทางของประวัติศาสตร์แรงงานไทย คือการเปลี่ยนแรงงานจากหน้าที่บังคับ ไปสู่แรงงานในระบบเศรษฐกิจ แล้วต่อด้วยการที่รัฐเข้ามาวางกติกา ซึ่งเปิดได้ปิดได้ part ถัดไปเราจะเข้าไปสู่ช่วงที่แรงงานไทยพุ่งสูงที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ ช่วงที่ค่าแรงขั้นต่ำเริ่มต้นจริงจัง ช่วงที่สหภาพเกิดขึ้นเหมือนดอกไม้หลังฝน และมีเหตุการณ์หนึ่งที่เล่าแล้วคุณผู้ฟังจะจำไม่ลืมเลย เรื่องของกรรมกรหญิงที่ยึดโรงงานเพื่อทวงศักดิ์ศรีของตัวเอง part สองเราจะเล่าแบบนั้นแบบเห็นภาพเลยครับ ถ้า part แรกเราคุยกันว่าแรงงานไทยเติบโตแบบหยุดเริ่ม เพราะจังหวะการเมือง part นี้คือช่วงเวลาที่ประตูมันเปิดกว้างที่สุดช่วงหนึ่ง และทันทีที่ประตูเปิด เสียงของคนทำงานดังขึ้นเหมือนน้ำที่อัดไว้ในเขื่อน แล้วได้ช่องทางไหล ช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนเร็วมาก เมืองโต โรงงานโต คนจากชนบทเข้ามาหางานในเมืองมากขึ้น ชีวิตของแรงงานจำนวนมาก ย้ายจากทำนาเป็นฤดูกาลไปสู่การทำงานเป็นกะ และเมื่อสังคมเปลี่ยนเร็วแบบนี้ ความขัดแย้งในที่ทำงานก็ชัดขึ้น ค่าแรงพอไหม ทำงานกี่ชั่วโมง เจ็บป่วยใครรับผิดชอบ ถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมทำยังไง คำถามพวกนี้ถ้าไม่มีพื้นที่พูด มันก็จะกลายเป็นแรงกดดันที่สะสม แล้วก็มาถึงหมุดการเมืองที่หลายคนจำได้ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นช่วงที่บรรยากาศสังคมเปิดอย่างมีนัยสำคัญ สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อพื้นที่สาธารณะเปิด แรงงานไม่ได้ยืนอยู่ไกลๆแบบเงียบๆอีกต่อไป แรงงานเริ่มจัดตั้ง สร้างสหภาพ สร้างเครือข่าย เหมือนคนจำนวนมากเพิ่งค้นพบว่า เราไม่ได้ตัวคนเดียว และในช่วงนี้เอง ไทยเริ่มมีการใช้ค่าแรงขั้นต่ำอย่างเป็นรูปธรรม เริ่มในพื้นที่รอบกรุงเทพก่อน แล้วค่อยขยายไปทั่วประเทศ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขค่าแรงในวันแรกเท่านั้น แต่อยู่ที่หลักการว่า ค่าแรงไม่ใช่เรื่องที่นายจ้างกำหนดฝ่ายเดียว รัฐกำลังยอมรับว่ามันคือมาตรฐานขั้นต่ำของศักดิ์ศรีที่สังคมต้องถกกัน แต่คุณผู้ฟังครับ พอมีมาตรฐานขั้นต่ำก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตแรงงานง่ายขึ้น เพราะในโลกจริง นายจ้างจำนวนมากก็หาทางลดต้นทุน เพิ่ม โอ ที แบบกดดัน กำหนดเป้าหมายหนักขึ้น หรือบางแห่งก็เลือกวิธีที่เร็วที่สุดคือ การกันการรวมตัว นี่คือจุดที่แรงงานเริ่มเข้าใจว่า กฎหมายคุ้มครองอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีพลังต่อรอง แล้วนี่พาเราไปสู่หมุดใหญ่ของกติกาการต่อรอง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไทยออกกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ กฎหมายนี้เปรียบเสมือนคู่มือสนามแข่งขันว่า ลูกจ้างจะตั้งสหภาพได้อย่างไร จะยื่นข้อเรียกร้องอย่างไร ข้อพิพาทแรงงานจะเข้าสู่กระบวนการไหน มันเหมือนรัฐบอกว่า โอเค ถ้าจะสู้กันเรื่องงาน ให้สู้ในกติกา แต่แล้วเรื่องจริงของประวัติศาสตร์ มันไม่เคยเรียบร้อยตามตำรา เพราะเมื่อคนทำงานเริ่มรวมตัว บางครั้งสิ่งที่เขาต้องสู้ไม่ใช่แค่ค่าแรง แต่คือการมีอยู่ของเขาในฐานะคนที่มีสิทธิ์พูด เคสที่ผมอยากเล่าให้คุณผู้ฟังเห็นภาพที่สุด คือเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงมากในประวัติศาสตร์แรงงานไทย เหตุการณ์ของแรงงานหญิงในโรงงานแห่งหนึ่ง ที่ต่อมาถูกจดจำในชื่อกรณีฮารา ช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ภาพมันเป็นแบบนี้ครับ โรงงานเป็นพื้นที่ที่ทุกอย่างถูกกำหนดด้วยเสียงเครื่องจักรและเสียงหัวหน้างาน คนทำงานจำนวนมากเป็นผู้หญิง ทำงานซ้ำๆ หนักๆ ค่าแรงไม่สูง แต่ชีวิตต้องฝากไว้กับงานนี้ แล้ววันหนึ่งเกิดความขัดแย้งที่ใหญ่พอที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งพูดว่า ถ้าเรายอมอีกครั้ง เราจะไม่มีวันเงยหน้าขึ้นได้อีกเลย สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ไม่เหมือนข้อพิพาทแรงงานทั่วไป คือมันไม่จบแค่การยื่นข้อเรียกร้อง มีช่วงเวลาที่คนงานเข้าไปยึดพื้นที่โรงงาน บางการเล่าอธิบายว่า คนงานพยายามรักษาเครื่องจักร รักษาสินค้า เพื่อบอกสังคมว่า พวกเขาไม่ได้ทำลาย พวกเขากำลังปกป้องสิทธิ์ของคนทำงาน และปกป้องปากท้องของตัวเอง ที่สำคัญมันสะท้อนพลังของแรงงานหญิง ซึ่งมักถูกมองว่าไม่มีอำนาจ แต่กลับกลายเป็นคนที่ยืนแถวหน้าในข้อพิพาทที่ดังที่สุดข้อหนึ่งเลย ถ้าฟังถึงตรงนี้ คุณผู้ฟังอาจคิดว่า โอเค งั้นยุคนี้แรงงานไทยคงเดินหน้าต่อได้ยาวๆ แต่ประวัติศาสตร์ไทยมีจังหวะหนึ่งที่เราหนีไม่พ้น คือเมื่อการเมืองหักเลี้ยว สนามที่เปิดอยู่ก็ปิดได้ในพริบตา คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บรรยากาศการเมืองเปลี่ยนอย่างรุนแรง และเมื่อสังคมเข้าสู่โหมดความกลัว กลุ่มที่รวมตัวกันได้ดี มีเครือข่าย มีเสียงดัง มักถูกมองเป็นภัยได้ง่าย แรงงานก็อยู่ในกลุ่มนั้น หลายพื้นที่แรงงานถูกกดดัน ถูกจำกัด ความคึกคักของการจัดตั้งถดถอยลง นี่คือบทเรียนใหญ่ของยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แรงงานไทยเคยมีช่วงเวลาที่พุ่งแรง มีค่าแรงขั้นต่ำ มีกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ มีการเคลื่อนไหวที่ทรงพลัง แต่ก็ถูกคลื่นการเมืองกดลงอีกครั้ง แล้วนี่จะพาเราไปสู่ part ถัดไป คำถามคือ ถ้าการเคลื่อนไหวถูกกด แรงงานยังเหลืออะไรเป็นโครงสร้างให้ต่อสู้ได้ต่อไหม part สาม เราจะคุยกันเรื่องการสร้างสถาบันแรงงานที่อยู่ยาวกว่าเหตุการณ์ อย่างศาลแรงงานที่เกิดในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และประกันสังคมที่เริ่มเป็นระบบในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมทั้งเรื่องที่สะเทือนใจมากในประวัติศาสตร์แรงงานไทย เหตุการณ์ผู้นำแรงงานคนสำคัญที่หายตัวไปหลังรัฐประหารคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งทำให้คำว่าการเป็นผู้นำแรงงานมีต้นทุนที่คนทั่วไปอาจนึกไม่ถึง part สาม ต่อเลยครับ หลังจากคลื่นการเมืองในช่วงกลางทศวรรษที่ เจ็ดสิบ กดการเคลื่อนไหวแรงงานให้เงียบลง คำถามสำคัญคือ ถ้าแรงงานออกมาเดินขบวนไม่ได้ ถ้าการรวมตัวถูกจับตามอง ถ้าการเคลื่อนไหวมีต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยๆ แรงงานไทยยังเหลืออะไรไว้ต่อรองกับอนาคต คำตอบของรัฐในช่วงหลังจากนั้นคือการสร้างสถาบัน ไม่ใช่สถาบันในความหมายทางอุดมการณ์ แต่เป็นโครงสร้างถาวรที่ทำให้ความขัดแย้งเรื่องงานถูกดึงออกจากถนน เข้าไปอยู่ในห้องพิจารณาคดีและในแบบฟอร์มราชการ หนึ่งในหมุดสำคัญที่สุดคือคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ปีที่มีการตั้งศาลแรงงานอย่างเป็นทางการ แนวคิดของศาลแรงงานคือการบอกว่าความขัดแย้งระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ควรถูกตัดสินแบบคดีแพ่งทั่วไปที่ไม่เข้าใจโลกการทำงาน ศาลแรงงานมีผู้พิพากษาสมทบจากฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง เพื่อสะท้อนว่าคดีแรงงานไม่ได้มีแต่ตัวบทกฎหมาย แต่มันมีชีวิตจริงของคนทำงานอยู่ในนั้น ในทางหนึ่งมันคือความพยายามทำให้ความขัดแย้งเชื่อง ให้พูดกันในกรอบ ให้ตัดสินกันด้วยกระบวนการ แต่มันก็มีคำถามตามมา เมื่อความขัดแย้งถูกย้ายเข้าศาล พลังการต่อรองบนพื้นที่สาธารณะหายไปหรือเปล่า แรงงานได้ความยุติธรรม แต่เสียพลังทางการเมืองไปบางส่วนหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่แรงงานไทยต้องอยู่กับมันมาตลอด ถัดมาอีกหมุดหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตแรงงานจำนวนมากแบบเงียบๆคือปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ปีที่ประเทศไทยเริ่มใช้ระบบประกันสังคมอย่างเป็นรูปธรรม นี่คือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่ จากการช่วยเหลือแบบสงเคราะห์ ไปสู่ระบบที่บอกว่าคนทำงาน นายจ้างและรัฐต้องร่วมกันรับผิดชอบความเสี่ยงในชีวิตแรงงาน เจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ ว่างงาน ชราภาพ ทั้งหมดนี้ไม่ควรเป็นโชคชะตาที่คนทำงานแบกคนเดียว สำหรับแรงงานจำนวนมาก ประกันสังคมคือสิ่งแรกในชีวิตที่ทำให้รู้สึกว่าการทำงานของฉันมีหลักประกันบางอย่างรองรับอยู่ แม้มันจะไม่สมบูรณ์ แม้มันจะมีปัญหา แต่มันคือเสาหลักที่ทำให้แรงงานไทยจำนวนมากไม่ตกเหวเมื่อชีวิตสะดุด แต่ในอีกด้านหนึ่ง การผูกสวัสดิการไว้กับการจ้างงาน ก็ทำให้แรงงานที่อยู่นอกระบบ แรงงานอิสระ หรือแรงงานที่เปลี่ยนงานบ่อย ก็ยังเข้าไม่ถึงความคุ้มครองเท่าที่ควร ปัญหานี้ถูกทิ้งไว้เป็นระเบิดเวลามาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็มาถึงเหตุการณ์ที่เป็นบาดแผลลึกของกระบวนการแรงงานไทย คศ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หลังรัฐประหาร ผู้นำแรงงานคนสำคัญคนหนึ่งหายตัวไป ชื่อของเขาคือทนงโพอาน การหายตัวไปของผู้นำแรงงานไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมส่วนบุคคล แต่มันส่งสัญญาณไปถึงแรงงานทั้งประเทศว่าการยืนแถวหน้า การพูดแทนคนทำงาน การท้าทายอำนาจ อาจต้องแลกด้วยสิ่งที่ใหญ่กว่างานหรือชื่อเสียง หลังจากนั้นคุณผู้ฟังจะเห็นรูปแบบหนึ่งชัดมาก กระบวนการแรงงานยังมีอยู่ สหพันธ์ยังทำงาน แต่ความระมัดระวังสูงขึ้น การนำแบบเปิดหน้า การเคลื่อนไหวแบบปะทะตรงลดลงอย่างเห็นได้ชัด นี่ไม่ใช่เพราะแรงงานไม่กล้านะครับ แต่มันคือการเรียนรู้จากต้นทุนจริงของประวัติศาสตร์ เมื่อสนามการเมืองไม่ปลอดภัย คนทำงานจำนวนมากเลือกจะสู้ในกรอบ เลือกใช้ศาล เลือกอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เสี่ยงถึงชีวิต และตรงนี้เองที่โครงสร้างแรงงานไทยเริ่มแยกเป็นหลายโลก โลกของแรงงานเอกชน โลกของแรงงานรัฐวิสาหกิจ โลกของแรงงานนอกระบบ แต่ละโลกมีกติกา มีข้อจำกัด และมีพลังไม่เท่ากัน part ถัดไปเราจะลงลึกเข้าไปในเรื่องนี้ โดยเฉพาะกฎหมายแรงงานคุ้มครองแรงงานคศหนึ่งเก้าเก้าแปด และกฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจคศสองพัน กฎหมายเหล่านี้ทำให้แรงงานบางกลุ่มได้หลักประกันมากขึ้น แต่ก็ทำให้แรงงานไทยแตกเป็นส่วนๆอย่างชัดเจน และที่สำคัญมันปูทางไปสู่ปัญหาใหญ่ของยุคปัจจุบัน ยุคที่แรงงานส่วนใหญ่ของประเทศอาจไม่ได้อยู่ในกรอบกฎหมายแรงงานแบบที่เราคุ้นเคยอีกต่อไป part สี่จะพาไปตรงนั้นครับ พอฟังมาถึง part ที่แล้วเราคุยกันว่า แรงงานไทยเริ่มพึ่งสถาบันมากขึ้น part นี้คือช่วงที่ภาพมันชัดขึ้นว่า แรงงานไทยไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกันอีกต่อไปแล้ว แต่แยกออกเป็นหลายโลก และแต่ละโลกก็ได้รับการคุ้มครองไม่เท่ากัน หมุดสำคัญคือปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไทยออกกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับหลัด กฎหมายฉบับนี้วางมาตรฐานขั้นต่ำของชีวิตแรงงานไว้ค่อนข้างชัด ชั่วโมงทำงาน วันหยุด ค่าล่วงเวลา การคุ้มครองแรงงานหญิงและแรงงานเด็ก พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคุณเป็นลูกจ้างในระบบ ชีวิตการทำงานควรมีเส้นขอบเขตที่มนุษย์พอจะอยู่ได้ แต่พร้อมๆกันนั้นแล้ว แรงงานไทยก็เริ่มเห็นรอยร้าวที่ชัดขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ในกรอบคำว่าลูกจ้าง แรงงานนอกระบบพ่อค้าแม่ค้า รับจ้างอิสระ ทำงานเป็นช่วง เป็นจ็อบ ทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ใต้ร่มคุ้มครองเดียวกัน และรอยแยกนี้ยิ่งชัดขึ้นในคศ สองพัน เมื่อมีกฎหมายเฉพาะสำหรับแรงงานรัฐวิสาหกิจ แรงงานกลุ่มนี้มีสถานะพิเศษ มีสหภาพได้ แต่มีข้อจำกัดสูงมากในเรื่องการนัดหยุดงาน พูดง่ายๆก็คือ มีสิทธิ์แต่ใช้สิทธิ์ได้ไม่เต็มที่ ผลที่ตามมาคือกระบวนการแรงงานไทยเริ่มไม่เป็นเนื้อเดียวกัน แรงงานเอกชนก็มีปัญหาแบบหนึ่ง แรงงานรัฐวิสาหกิจก็มีข้อจำกัดอีกแบบหนึ่ง และแรงงานนอกระบบแทบไม่มีเวทีให้พูดเลย ในเชิงโครงสร้าง กฎหมายแรงงานสัมพันธ์ของไทย ผูกการรวมตัวไว้กับสถานประกอบการเดียวเป็นหลัก นั่นแปลว่าแรงงานต่างโรงงาน ต่างบริษัท แม้จะเจอปัญหาเหมือนกัน ก็รวมพลังกันยากมาก สหภาพจึงกระจัดกระจาย ต่อรองในระดับอุตสาหกรรมได้ยาก และเมื่อพลังต่อรองอ่อนนายจ้างที่ไม่เป็นธรรมก็มีอำนาจต่อรองมากกว่าเสมอ ขณะเดียวกันเศรษฐกิจไทยก็เปลี่ยนเร็ว อุตสาหกรรมใช้แรงงานเข้มข้น เริ่มพึ่งแรงงานต่างชาติมากขึ้น แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำงานในงานที่หนัก เสี่ยง ค่าแรงต่ำ แต่ขาดเสียงในระบบนโยบาย แรงงานข้ามชาติจำนวนมากทำงานจริง สร้างมูลค่าจริง แต่สถานะทางกฎหมายทำให้การรวมตัวแทบเป็นไปไม่ได้ การเข้าถึงสวัสดิการก็ไม่เท่ากับแรงงานไทย พวกเขากลายเป็นแรงงานที่จำเป็น แต่มองไม่เห็นในเวลาเดียวกัน แล้วแล้วโลกการทำงานก็เดินมาถึงจุดเปลี่ยนใหม่ งานที่ไม่ต้องมีนายจ้างคนเดียว งานที่เรียกตัวเองว่าอิสระ งานผ่านแอป งานแพลตฟอร์ม คนทำงานเหล่านี้ถูกเรียกว่า partner ไม่ใช่ลูกจ้าง แต่ชีวิตจริงกลับผูกกับ ALGORITHM คะแนน และกติกาที่เขาไม่ได้ออกแบบเอง ตรงนี้คือโจทย์ใหญ่ของแรงงานไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กฎหมายแรงงานที่ออกแบบมาเพื่อโรงงาน เพื่อบริษัทกำลังตามโลกการทำงานรูปแบบใหม่ไม่ทัน คนทำงานจำนวนมากไม่มีสหภาพ ไม่มีเวทีเจรจา ไม่มีหลักประกันระยะยาว แต่ก็ไม่ใช่คนว่างงาน ถ้าฟังมาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มรู้สึกว่า ประวัติศาสตร์แรงงานไทยเหมือนเดินมาถึงทางตัน รวมตัวยาก กฎหมายตามไม่ทัน แรงงานส่วนใหญ่อยู่นอกระบบ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบตรงนี้ครับ เพราะทุกครั้งที่โครงสร้างเปลี่ยนคำถามใหม่ก็จะเกิด แรงงานคือใคร สิทธิขั้นต่ำควรไปไกลแค่ไหน และรัฐควรออกแบบความคุ้มครองให้ครอบคลุมคนทำงานจริงอย่างไร part สุดท้ายเราจะชวนกันมองอนาคต มองบทเรียนจากอดีต และตั้งคำถามว่า ถ้าแรงงานคือฐานของเศรษฐกิจ สังคมแบบไหนควรจะปล่อยให้คนทำงานส่วนใหญ่รู้สึกปลอดภัยกับชีวิตของตัวเอง part ห้า คือบทสรุปของทั้งหมดนี้ครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นทางจนถึงวันนี้ ประวัติศาสตร์แรงงานไทยสอนเราอย่างหนึ่งชัดมาก สิทธิ์ของคนทำงานไม่เคยได้มาแบบฟรีๆ และก็ไม่เคยมั่นคงถาวรด้วย ตั้งแต่วันที่แรงงานยังเป็นหน้าที่บังคับ จนถึงวันที่แรงงานกลายเป็นสิ่งที่ซื้อขายได้ในตลาด ตั้งแต่วันที่แรงงานเริ่มรวมตัว จนถึงวันที่การเมืองเข้ามาปิดสนาม เราจะเห็นรูปแบบซ้ำๆคือ เมื่อคนทำงานเริ่มมีเสียง คำถามคือ สังคมจะยอมฟังแค่ไหน บทเรียนข้อแรกคือ แรงงานไทยไม่ได้อ่อนแอเพราะการขาดความพยายาม แต่เพราะโครงสร้างทำให้การรวมพลังยากโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ กฎหมายที่ผูกการรวมตัวไว้กับสถานประกอบการเดียวทำให้คนทำงานที่เจอปัญหาเหมือนกัน แต่ต่างที่ทำงาน ไม่สามารถต่อรองร่วมกันได้เต็มที่ พลังจึงกระจัดกระจาย บทเรียนข้อที่สองคือ รัฐไทยมักเลือกแก้ปัญหาแรงงานด้วยการจัดการมากกว่าการกระจายอำนาจ ศาลแรงงาน ประกันสังคม กฎหมายคุ้มครองแรงงาน ทั้งหมดนี้สำคัญมาก แต่ก็พาแรงงานออกจากพื้นที่การเมือง เข้าสู่พื้นที่ที่ต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญ พึ่งเอกสาร พึ่งกระบวนการที่คนทำงานธรรมดาเข้าถึงยาก นี่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันทำให้คนทำงานจำนวนมากรู้สึกว่า เรื่องงานของตัวเองต้องรอคนอื่นพูดแทนเสมอ บทเรียนข้อที่ สาม คือ โลกการทำงานเปลี่ยนเร็วกว่ากฎหมาย แรงงานนอกระบบ แรงงานข้ามชาติ แรงงานแพลตฟอร์ม คือคนทำงานตัวจริงของเศรษฐกิจยุคนี้ แต่กลับอยู่นอกกรอบความคุ้มครองแบบเดิม เขาไม่ใช่ลูกจ้าง แต่ก็ไม่ได้อิสระจริง และนี่ทำให้คำว่าแรงงานต้องถูกนิยามใหม่ คำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่า เราจะเพิ่มค่าแรงอีกกี่บาท หรือแก้กฎหมายอีกกี่มาตรา แต่มันคือคำถามที่ลึกกว่านั้น สังคมแบบไหนที่เรายอมรับได้กับชีวิตของคนทำงานส่วนใหญ่ ถ้าคนทำงานต้องกลัวทุกครั้งที่ป่วย ถ้าการตั้งคำถามในที่ทำงานยังเสี่ยงต่อการตกงาน ถ้าแรงงานข้ามชาติยังมองเป็นแค่ต้นทุน ถ้าแรงงานแพลตฟอร์มยังไม่มีหลักประกันในวัยชรา ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าเรายังมองแรงงานเป็นแค่เครื่องมือทางเศรษฐกิจมากกว่ามนุษย์ที่มีชีวิต แต่ประวัติศาสตร์ก็ให้ความหวังอยู่เสมอ ทุกครั้งที่โครงสร้างไม่ตอบโจทย์ แรงงานก็หาทางใหม่ จากการตั้งสหพันธ์ไปสู่เครือข่าย ไปสู่การเคลื่อนไหวข้ามกลุ่ม ข้ามอาชีพ ข้ามพรมแดน คำถามคือ รัฐและสังคมจะเรียนรู้จากประวัติศาสตร์เร็วแค่ไหน จะรอให้แรงงานล้มแล้วค่อยเยียวยา หรือจะออกแบบระบบที่ป้องกันไม่ให้คนทำงานต้องล้มตั้งแต่แรก ถ้าคุณผู้ฟังฟังซีรีส์นี้จบ แล้วจำได้แค่อย่างเดียว ผมอยากให้จำว่า แรงงานไม่ใช่เรื่องของคนอื่น มันคือเรื่องของทุกคนที่ต้องทำงานเพื่อมีชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกจ้าง ฟรีแลนซ์ เจ้าของกิจการ หรือคนที่กำลังหางานอยู่ เพราะสุดท้ายแล้ว คุณภาพของสังคมหนึ่ง วัดได้จากว่ามันดูแลคนทำงานอยู่ตรงฐานสุดได้ดีแค่ไหน และถ้าเรายังไม่เข้าใจที่มาของแรงงานไทย เราก็จะเข้าใจปัจจุบันผิด และออกแบบอนาคตพลาดซ้ำๆ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่เดินทางมายาวจนถึง part สุดท้าย หวังว่าประวัติศาสตร์แรงงานไทยชุดนี้ จะทำให้คุณมองคำว่างานโดยสายตาที่ลึกขึ้น และเห็นคนทำงานรอบตัวชัดขึ้นกว่าเดิม